เมื่อคืน อาตมาไป งานครบรอบ อาจารย์ มรณภาพไป หกปี ก็ไปพูดถึงความเจริญและความเสื่อม โลกธรรม อยู่ในโลกธรรมแปด โลกธรรมนี่มันเราต้องเข้าใจ ว่ามัน มันก็จะเป็นอยู่ของมันอย่างนี้แหละ เพราะมันเป็นโลกธรรม มีความเจริญและความเสื่อม มันอยู่ในสังคมของ ครอบครัว สังคมขององค์กรที่ อยู่กันหลายหลายคน โดยเฉพาะสังคมโลก เนี่ยมัน มันใช้ได้หมด นะก็เรียกว่าโลกธรรม เพราะในสังคมทุกสังคมเนี่ยมันจะมีความเจริญและความเสื่อม อามาใช้ขาขึ้นหรือขาลง อย่างยกตัวอย่าง วัดป่าวชิรบรรพต ช่วงนี้กำลังขาขึ้น ทีนี้มันเหตุ เหตุทำไมมันจึงขึ้นเหตุทำไมมันจึงลง นะ เนี่ยตรงนี้สำคัญ เราจะต้องรู้สาเหตุ ของเพราะอะไรมันจึงเจริญ เพราะอะไรมันจึงได้เสื่อม เพราะอะไรมันจึงเป็นขาขึ้น เพราะอะไรมันเป็นขาลง เนี่ยอย่างวัดป่าวชิรบรรพต อาตมามาอยู่สามสิบกว่าปี อาตมาก็ทำให้มาอย่างนี้แหละ คนมาอยู่เนี่ย จะทำไงก็ตาม อาตมาก็ยังอยู่ของอาตมาอย่างนี้แหละ เป็นหลักให้กับผู้ที่มาอยู่ที่นี่ เพราะไม่มีใครอยู่นานเท่าอาตมานี่ ที่จะมาอยู่ติดต่อเลยเนี่ยสามสิบกว่าปีเนี่ย มันจะเอาเป็นเป็นหลักไม่ได้ ต้องอาตมานี่แหละเป็นหลัก แล้วก็มันเหมือนกับต้นไม้อะ ต้นไม้ที่มันยืนต้นอยู่ได้มันต้องมีลำต้นที่แข็งแรง กิ่งก้านเนี่ย ใบเดี๋ยวมันก็หลุดร่วงแล้ว โยมดูใบไม้ดิโอ้โหมันเกิดขึ้นมาอ่อนๆเนี่ยมันดูแล้วดูดีนะ แล้วพอมัน ใบเพสลาดมันก็ดูดี โดยเฉพาะไอ้เนี่ยคำที่เราไม่ค่อยเข้าใจไอ้ เนี่ยใบไม้เพสลาด มันใบที่สมบูรณ์เต็มที่อ่ะมันเริ่มจะเหลืองแล้ว พอเหลืองแล้วเนี่ยมันก็จะเหี่ยวลง เห็นไหมเราก็เห็นความเปลี่ยนแปลง ความเปลี่ยนแปลงเนี่ยทางทางธรรมะเรียกว่าชรา แปลเป็นภาษาไทยก็คือความเสื่อมนั่นเอง มันเกิดขึ้นมามันก็เสื่อมไปแล้ว เนี่ยที่แปล แต่แล้วแปลความเจริญกับแปลความเสื่อมเนี่ยมันอยู่ด้วยกัน ขาขึ้นก็เรียกว่ามันเจริญ ขาลงก็ว่ามันมันเสื่อม แต่ภาษาบาลีเนี่ยมันแปลว่า ถ้ามันเปลี่ยนแปลงแสดงว่ามันเสื่อม นะ เห็นไหมความเข้าใจมันใบไม้เป็นสลาด มันเป็นใบไม้ที่กำลังสมบูรณ์เนี่ย มันเหมือนกับได้โตเต็มที่แล้วใบมันจะเริ่มเหลืองลงแล้ว แต่ต้นมันก็ยังอยู่นะ ถ้าต้นมันยังอยู่เนี่ยถึงแม้ว่าใบมันจะหลุดร่วงกิ่งมันจะแห้งต้นมันก็ยังอยู่ได้เนาะ นั่นเนี่ยคือคือหลักจึงสำคัญไง นะ อย่างเมื่อคืนเนี่ยมาก็ยกตัวอย่าง พระอาจารย์ท่านมาเนี่ยท่านจะ พยายามก่อสร้างจนสำนักมีชื่อเสียง นะ มันก็ค่อยๆเติบโตเพราะต้นมันมีกำลังนี่ ถึงแม้ว่า คนที่มาอยู่เนี่ยจะทำดีก็ตามไม่ดีก็ตาม ต้นไม้มันก็ยังอยู่ได้เนาะแต่ถ้าเรามันมีกิ่งผุเยอะๆมันจะลามมาถึงลำต้นเนาะ ถึงแม้ว่าลำต้นไม่ตายเนี่ยกิ่งผุเยอะๆมันก็ไม่สมบูรณ์หรอกต้นไม้อะ มันก็เหมือนกับ คนที่เข้ามาอยู่ต้นไม้ยังอยู่แต่คนอยู่มันทะเลาะกันเนี่ยต้นไม้มันจะเจริญงอกงามได้ไง ในหมู่สังคมมันจะเจริญงอกงามได้ไงเพราะมันมีแต่ความขัดแย้ง มีแต่การทะเลาะ เห็นไหมมันยังดำรงอยู่ได้แต่มันก็ดูแล้วก็ไม่ดีเนาะ เออเหมือนกับคนป่วยอ่ะ มันจะทำอะไรได้เต็มที่ อย่างทำงานเดี๋ยวก็ต้องลาแล้วมันป่วย ในสังคมก็เหมือนกัน ถ้ามีแต่ความทะเลาะมีแต่ความขัดแย้ง ในครอบครัวยังอยู่แต่มันก็ดูไม่ดีหรอก ก็เรียกว่าล้มลุกคลุกคลาน แล้วเราจะจัดการยังไงที่จะให้มันดี เนี่ยเหมือนกับเราเข้าใจเรื่องเกษตร ต้นไม้เอามันเป็นโรคอย่างนี้มันจึงได้แปรใบมันจะได้เป็นอย่างนี้กิ่งมันจะได้เป็นอย่างนี้ เราก็จัดการซะ เห็นไหม พอหยุดอาการของโรคได้เนี่ยต้นไม้มันก็เจริญเติบโตนะดูดูมันก็สวยงามเนาะ ในครอบครัวเหมือนกันถ้ากำจัดความขัดแย้งได้ มันก็ ดูเริ่มเติบโตเนาะ แต่ถ้ามันยังมีตัวหนอนตัวอะไรชัยต้นไม้อยู่อะแล้วไม่เอาออก มันเหมือนกับตัวด้วงไปฝังฝังอยู่ในแต่มะพร้าวอย่างเนี้ย ตอนตัวอ่อนๆมันก็ยังดูดีหรอกมันยังไม่ทำลายต้นไม้นี่มันไปฝังตัวไว้ แล้วพอมันเริ่มมีกำลังอ่ะ มันก็จะเริ่มชอนชัยต้นไม้แล้ว ชอนชัยไปทีละนิดทีละนิด ต้นไม้มันก็ยังอยู่ได้มันไม่ค่อยรู้สึกอะไร แต่ถ้าเรามันมากๆเนี่ยมันจะกระเทือนไปถึงใบแล้วเนาะ เนี่ยมันเหมือนกับโครงสร้างของครอบครัวเนี่ยเมื่อมัน มันคนข้างนอกเห็นแล้วอ่ะ แต่ถ้ามันยังค่อยๆกินน่ะมันยังไม่ถึงสะเทือนน่ะคนก็ยังไม่รู้ว่าต้นไม้เนี่ยมันมีด้วงแล้วนะ แต่ต้นไม้มันเริ่มเริ่มไม่ดีแล้ว เหมือนกับคนเริ่มป่วยแล้วแต่มันยังไม่แสดงอาการเอง ก็เรียกว่ามะเร็งมันเกิดขึ้นแล้ว เนี่ยในองค์กรเนี่ยมาก็ใช้คำหลายคำเหมือนกันเนาะ บางที องค์กรใหญ่ๆ ก็เรียกว่ามีแต่ตอ ตอไม้อะมันไม่เจริญงอกงามแล้ว องค์กรมันจะโตได้ไงอ่ะมีแต่ตอ นะ ไปทางไหนเจอตอทั้งนั้นอ่ะมีคนตั้งใจทำบ้างไม่ตั้งใจทำบ้าง องค์กรมันก็เติบโตไม่เต็มที่บางทีมันก็จะมีแต่ ทรงเอาไว้เองเหมือนกับใบไม้ที่มันเป็นสลาดมันไม่ มันเต็มที่แล้วนี่มันมีแต่ความเสื่อมลงแล้ว เนี่ยมาว่าพอถึงครอบครัวก็ตามสังคมไหนก็ตามถ้ามันเป็นอาการอย่างนี้ มันจะเริ่มเห็นความเสื่อมเป็นขาลงแล้ว อย่างมาอยู่ในวงการของพระเนี่ยมันก็สำนักเรียน วัดดังๆบางทีพอดังขึ้นมาเนี่ยบางสำนักเนี่ยต้นมันตายเองลำต้นมันเสียเองอ่ะเนี่ยมันร่วงไปเลยอ่ะหนา แต่ที่อื่นมันก็ อะไรมันก็ไม่ได้เพราะต้นมันล้มแล้วนี่ เนี่ยความเสื่อมมันเกิดขึ้นจากต้นของมันแล้วมันไม่ได้เกิดจากกิ่งเนาะ เนี่ยบางทีมันก็เกิดจากใบเกิดจากกิ่งเกิดจาก แก่น เพราะต้นไม้เนี่ยมันมันมันจะเริ่มอาการของมันอย่างนี้แหละถ้ามันเกิดที่ จุดสำคัญมันก็เสื่อมเร็วหน่อย ถ้ามันเกิดในที่ที่ไม่สำคัญมันก็เสื่อมช้าหน่อย เห็นไหมเพราะมันเริ่มมีจุดแล้วนี่มันไม่เหมือนกับ เติบโตมาโดยที่ไม่มีจุด ในครอบครัวเหมือนกันถ้าเราไม่มี การทะเลาะเบาะแว้งในครอบครัว เริ่มตั้งครอบครัวก็เริ่มสองคน พอมีลูกมีอะไรแล้วก็ ค่อยๆเติบโตอ่ะ พอจะ ทุกคนแข็งแรงหมด แล้วก็ศักยภาพตามศักยภาพของคนน่ะความ ความขัดแย้งไม่มี มันก็ดูครอบครัวเติบโตที่ เติบโตยังไงมีความอบอุ่นในครอบครัวเนาะ เห็นแล้วมันมีกำลัง ยิ่งถ้าลองมีหลายหลายคนเข้าเนี่ยช่วยกันอ่ะ คนมองข้างนอกก็โอ้ครอบครัวนี้ดีอบอุ่นดูแล้ว แต่ ดูดีความขัดแย้งไม่มีทำอะไรในทำนองเดียวกันหมด เหมือนกับมันมา ยกตัวอย่างวัดป่าวชิรบรรพตตอนเนี้ย นะ คนมานี่ เห็นว่า เออทุกคนเขาช่วยกันดีเนาะ เพราะมันมีข้อวัดปฏิบัตินี่มีหลักประพฤติปฏิบัติ มีกฎเกณฑ์ว่าเออใครเข้ามาแล้วต้องทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ตามกำลัง ทำแล้วต้องดูตามกำลังด้วยทุกคนทำตามกำลังหมดเลยอ่ะ ภาพมันก็ดูดีแล้วมันก็จะเป็นแบบอย่างของคนที่เข้ามาใหม่ด้วย ถ้าโยมเข้ามาแล้วมองเห็นคนเก่าเขาทำอย่างเนี้ยแล้วโยมมีเข้าใจแล้วก็ทำตามอ่ะ วัดมันก็จะเดิน ดูดีไปอย่างนี้แหละ ทุกคนเข้ามาแล้วเห็นภาพอย่างนี้หมดอ่ะ ดูแล้วมันก็น่าอยู่ นะ โดยเฉพาะเราก็เนี่ยเริ่มต้นตั้งแต่ดูแลให้มัน เอ่อ น่าดู โดยเฉพาะอย่างมาอย่างเนี้ยเป็นหลักอยู่ ก็จะคอยดูว่าเออตรงไหนที่มันควรที่จะปรับปรุง ตรงไหนที่ควรที่จะมันจะเปลี่ยนแปลง ให้มันดูดี อาตมาใช้คำว่าสร้างภาพให้มันดูดี เห็นไหมถ้ามาไม่อยู่ ถ้าคนยังทำอย่างนี้ต่อไปอ่ะหมายถึงมรณภาพไปแล้วอ่ะคนยังทำอย่างนี้ต่อไปภาพที่มันเหมือนกับต่อยอดอ่ะ เผ่าพันธุ์ดียอดมันดีอ่ะ มันก็เจริญเติบโตเหมือนกับต้นไม้ มันก็เจริญเติบโตต่อไป แต่ถ้าลองยอดไม่ดีเผ่าพันธุ์ไม่ดีมันก็จะค่อยๆตายไปค่อยๆตายไป นะเนี่ยเรียกว่าโลกธรรม นั้นมันอยู่ที่การกระทำนี่ อยู่ที่ภายใน นั่นแหละมายังอยู่เนี่ยมาก็พยายาม สร้างภาพให้มันดูดีเนี่ยเหมือนกับที่เนี่ยมีกฎเกณฑ์ ถ้ามาอยู่แล้วทะเลาะกันเนี่ยอยู่ไม่ได้ นะ ถ้าโยมทะเลาะกันเนี่ย สองฝ่ายเกิด อาตมาไม่ตัดสินหรอกนะ คือ ต้องออกไปทั้งสองฝ่าย เห็นไหมเราใช้จากข้อวัดอย่างนี้ นั้นถ้าเราคนนิ่งสักคนหนึ่ง คนไม่นิ่งคนหนึ่งอ่ะคนไม่นิ่งต้องออกนะ เห็นไหม โยมมีปัญหาอะไรมาบอกกันมาสิไม่ต้องไปตอบโต้หรอกว่ามันไม่ดีแล้วอย่าตอบโต้ในพุทธศาสนาก็จะมีคำสอน หน้าติเตียน คนที่ตอบโต้ คนที่จะ ไม่ได้จะติเตียนคนที่ก่อการทะเลาะเบาะแว้งนะ ติเตียนคนที่ไปตอบโต้เขา รู้ว่าเป็นไฟแล้วยังใส่เชื้อเข้าไปอีก เห็นไหมควรที่จะดับ ควรที่จะไปตำหนิคนที่ จะก่อเหตุกลับไปตำหนิคนที่ใส่เชื้อ เห็นไหมนะเนี่ยในพุทธศาสนาเนาะ คือ หน้าติเตียนมันใช้คำว่าทิทิตัวนี้แต่ใช้ในคำว่าติเตียน ติเตียนคนที่โต้ตอบ เห็นไหม ก็ไม่ได้ตำหนิคนที่ก่อเหตุแล้วนะไอ้คนก่อเหตุแต่มันไม่มีสติอยู่แล้ว ไอ้คนตอบโต้เนี่ยยังยังกลับไม่มีสติรู้ว่าเขาบ้าแล้วยังจะไปบ้าตามเขาอีก หน้าติเตียน เห็นไหมอยู่ในสังคมที่ในพุทธศาสนาเนี่ยทำไมไม่ใช้ศีลสมาธิปัญญามา จัดการ แต่ใช้โมหะเข้ามาจัดการอีก จึงน่าติเตียนไง เห็นไหม พุทธศาสนานี่น่าอยู่นะ โยม เราต้องอดทนน่ะ เขาไม่มีสติแล้วเราเรายังไปรวมพวกกับเขาอีก ไม่ใช้ปัญญานี่ เห็นไหม นั้นจากการที่จะทำให้สังคมมันดูดี ทำให้องค์กรมันดูดี เนี่ยมาก็จะทำในลักษณะอย่างนี้ แล้วก็ทำมาตลอดเนาะ บางคนมานี่หลงตัวเองเลยเนาะเพราะมัน ทำทุกวัน ทำจนเกินกำลังแล้วก็บ่น อามาก็บอกให้อย่าทำโยมไปนอนก่อน เขาบอกถ้าเขาไม่ทำแล้วใครจะทำ แล้วก่อนที่โยมมาอยู่เนี่ยใครเขาทำล่ะ เห็นไหม โยม ต้องมีสติ เพราะมันไม่ใช่อยู่ด้วยโยมนี่มันไม่อยู่ด้วย ก็โยมเพิ่งจะมาเอง มาปีสองปีโยมก็บอกว่าถ้าเขาไม่ทำแล้วใครจะทำ เห็นไหมโยมไม่ได้คิดไม่ได้ดู ว่ามันอยู่ได้อย่างไร โยมเป็นส่วนไหนของต้นไม้โยมเป็นรากแก้วหรือเปล่าวะ เห็นไหมโยมเป็นเพียงรากฝอยเอง จริงอยู่ถึงแม้ว่าเออมันโยมไปเนี่ย มันก็ขาดคนแหละเพราะโยมทำประจำอยู่นี่ แต่อย่างที่นี่อ่านมาก็แนะนำเลยเนาะ โยมทำอะไรแล้วก็ช่วยกันทำช่วยกันดู อย่าไปคิดว่าอันนี้เป็นหน้าที่ของคนนี้เป็นหน้าที่ของคนนี้ เหมือนกับในห้องผ้าอย่างเนี้ย ถ้าโยมทำอยู่คนเดียวคนอื่นทำไม่เป็นเลยอ่ะ เวลาโยมไปที่ถามที่วัดเดือดร้อนไหมเดือดร้อน แต่มันก็ยังอยู่ได้อ่ะอามาก็จะจัดคนเข้าไป ไม่ใช่โอ้โหโยม โยมไม่อยู่แล้ว วัดมันจะอยู่ไม่ได้มันไม่ใช่หรอก เนี่ยโยมเห็นความสำคัญของตัวเองเกินไป นะ เพราะมันต้นมันยังอยู่อ่ะกิ่งมันหักไปกิ่งนึงอ่ะ แล้วต้นมันจะเสียไปได้ไง เดี๋ยวมันก็แตกมาใหม่แล้วถ้ามันต้นไม้ที่มันมันมีกำลังอ่ะ ดูดิต้นมะละกอเนี่ยมันมียอดเดียวอ่ะไปตัดต้นมันเนี่ย มันยังแตกยอดออกมาใหม่เลยเห็นไหม ก็ต้นลำต้นมันดีอ่ะต้นมันแข็งแรงอ่ะมันจะตายได้ไงถ้าต้นไม่แข็งแรงมันไปตัดยอดนี่มันไม่แตกตาย เห็นไหม นี่อุปมาให้โยมฟังอย่างนี้เนี่ยมันมีเรียกว่าความเจริญและความเสื่อมเขาเรียกว่าโลกธรรม ถ้าเราเข้าใจนะเอาไปใช้ในครอบครัวได้เลย นะ ประคับประคองให้ครอบครัวมันเติบโตอย่าทะเลาะกัน อาตมาบอกให้รักษาศีลไงเนาะเนี่ย สำรวมกายวาจา เนี่ยเหมือนกับโยมมาวัดอย่างเนี้ย โยมมาโยมนิ่งก่อน นั่งฟัง ฟังแล้วก็เนี่ยหู ตาจะให้เกิดประโยชน์ ตาก็ดูหูก็ฟังแล้วก็ใช้ปัญญาพิจารณา การนิ่งอ่ะเป็นสมาธิ การจะเนี่ย พิจารณาตัวนี้มันเป็นปัญญาเนาะ เข้าใจแล้วนำไปประพฤติปฏิบัติ มันจะเป็นศีล เห็นไหมล่ะมาเน้นศีลสมาธิปัญญาให้ เอาไปใช้ในชีวิตประจำวันให้ได้อ่ะ เนี่ยจึงยกอุปมา ความเจริญและความเสื่อมขึ้นมาพูดเพื่อจะให้โยมมองเห็นภาพฟ้างๆแล้วก็เอาไปปรับปรุงเอาไปสร้างภาพให้มันดูดีเนาะมันจะมีความสุข วันนี้หมดเวลาแล้วเกินเวลาไปหน่อยแล้วเนาะพอดีมันต่อเนื่องอย่างนี้แหละเดี๋ยวโยมไหว้พระกันเนาะ